แม่น
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ก็ได้เวลานะครับ ได้ฤกษ์งามยามดี
ยามฮ้อนยามเอา
มาส่งก้อนเห็ด
ครับ มาส่งก้อนเห็ดครับ มื้อนี้ก็เอาก้อนเห็ดมาลงครับ 2,000 ก้อนนะครับ ครับ นี่ก็เลี้ยงใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลือน้อยเดียว ก็เป็นเห็ดขอนขาวครับ เห็ดขอนขาว ก็จะใส่เบิ่งสองแถวก่อนครับ ถ้าบ่พอก็จะไปใส่อีกแถวหนึ่งครับ อันนี้ครับ เลี้ยงก้อนก่อนครับพี่น้อง ก้อนเห็ดบ่าวโชคก็เอาอยู่ศรีบุญเรืองนะครับ ฟาร์มเห็ดบ้านสวนนานาพันธุ์ ก็อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้าน ก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งครับ ถ้าได้ผลดีจังใดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพี่น้อง ขยาย ขยับขยาย
เด็กหลายอยู่ไหม
ไปเลี้ยงทางในก่อนก็ได้ป้า
เพราะว่าบานอ่อนดิ มันสิเป็นน้อง
ครับ ก้อนเห็ดก็เสื้อเดินเต็มแล้วครับ
บัวรักสีดำ
บัวรักสีดำมันว่า ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจบ่าวโชคนะครับ ในการเฮ็ดเห็ดนะครับ เห็ดบดก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ ก็มาลองเฮ็ดเห็ดขอนขาวลองเบิ่งครับ จะเป็นจังได ครับ จีนเบิด
เพิ่นเคยใส่แต่ตามหัว
สำหรับผู้ที่สนใจเห็ดนะครับ ทางฟาร์มศรีบุญเรืองที่เพิ่นมาส่งนี่ก็มีเบอร์โทรอยู่นะครับ เบอร์หยังครับ
0896188787 อีกรอบนะคะ 0896188787 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เลขสวยเลข 87 นี่
70 730
เลขเดินทางกับเลขคิด
อ้าวยกผู้เดียวเลย โอ้ เก่งเก่ง ผู้บ่าวเนาะ กะลงได้สองฝั่งแล้วครับ 2,000 ก้อน อีกฝั่งหนึ่งก็ว่างไว้ครับ เอามาลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะครับ 2,000 นะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ก็เดี๋ยวติดตามรับชมต่อๆ ไปนะครับ ว่าขั้นตอนการเฮ็ดสิเป็นจั่งใดครับ สำหรับเห็ดขอนขาวเนาะ ตอนนี้ก็คือเอามาพักไว้จัก 2-3 มื้อก่อนครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ พี่น้องก็ติดตามรับชมครับ ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ